วันนี้จะไปไหนครับ
ออกล่า
ออกล่าเต็มปากเลย
ดูกระติกด้วยกันเนี่ยงายกระติกสีหวานแหวว
โอ้หวานแหวว ครับซื้อเสบียงครับผม
ไม่ได้ซื้ออะไรต่อให้มาตั้ง200น้ำเกินไปกินแล้วเนี่ยนี่มีประมาณ2 ขวด
นี่ เต็มเครื่องครับ วันนี้เที่ยงไปด้วยครับผม เจอกัน วันนี้ตักว่างใช่ไหมครับ
ไม่ว่างครับแต่อยากมา
โอ้ใจมันรักจริงๆ วันนี้ตักว่างใช่ไหมครับ
ไม่ว่างครับแต่อยากมา
โอ้ใจมันรักจริงๆมาอีกแล้วครับผมพวกเรา
จัดไป
นี่นาเอะครับนาโต้ง ขาดไม่ได้เลยครับ
สุดหล่อ
นี่
เฮ้ยหมาน้ำไปไหนเนี่ยหมาน้ำ
เรามาน้ำเฮ้ยมึงขี้เลยมั้งวะ
นี่ครับมา
วางก่อนก็ได้ตาก่อนถังเนี่ยก่อน
หมายปลาแรดนะครับท่าเรือ
ที่เดิมที่เดิม
ที่เดิม
ที่เดิม
เวลาใหม่ ไม่รู้จะหมานหรือเปล่านะครับนี่
เพิ่มเติมนี่ครับ
เพิ่มเติม
เพิ่มเติมคือไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ข้าวเหนียว
แจ๋ว
ไอ้เหี้ยกูว่าหมาน้ำกูไป
ขี้วะไม่ได้เยี่ยวหรอกเชื่อ
ขี้มันบอกขี้มันขี้มันบอกอยู่แล้วคุณ
นี่ครับ
ตาเอาเปิด
เรียกเบอร์เนี่ย
นี่วันนี้เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ
นี่มึงยกไปนี่มึงไม่เกี่ยวกับมึงแล้วไปเลย
ทำหน่อยดิ
เปิดประตูก่อน
นี่2 ขวด
เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเปล่า อ๋อ เดี๋ยวเอาน้ำใส่
น้ำแจกเลยนะขวดใหญ่นะบึ้มเลยซื้อมาให้น่ะ
คนเล็กแล้ว แหมกูเห็นมึงไปรับบริจาคอยู่บอกซื้อมา
มันซื้อร้านนี้นั่นน่ะร้านนุกอ่ะตรงข้างร้านอ่ะแพ็ค35
ถ้าเราเดินไปข้างล่างมันลุยน้ำใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ เชื่อหมอดิ
เนี่ยมัน
หมอเรียนมาหมอ
มีรอยเดินข้างบนเนี่ย
นี่
อ๋อข้างล่างก็เดินได้
เถียงอีกแล้ว
ไป เฮ้ย นี่ ไปเส้นทางใหม่เหรอเนี่ย
เส้นทางใหม่
แคปชั่น
เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวกันครับผมวันนี้ นี่
จิ้มแล้วไม่เก็บ
วันนี้เจอตัวครับนะต้อง
เจอตัวแล้วครับ
เจอตัวแล้ว <laughs> วันนี้ก็เจอตัวกันแล้วนะครับ
ลาดแล้วก็หรือยังไง
จิ้มเนี่ย
ตักเจอตัวยังครับวันนี้
เดี๋ยวแบ่งเอา
ยังเลยครับ
ไปเจอ
เช้าผมยังไม่อยากยิงอ่ะเพราะว่ามันหนักไง
มันหนักไง
เดี๋ยวมันจะหนักไงเอาไว้ทีเดียวเลย
อ๋อ ทีเดียวเลย
มึงคอยปลดปลายกูพอแล้ว
คงจะหลับก่อนนะ
<laughs>
เรียงมา ข้าวก่อนเลย
ไหนเจอตัวครับวันนี้
ปลาช่อนปลาช่อนครับ
ปลาช่อน
ยังไม่เจอปลาแรดเลย
วันนี้ผมก็พลาดไปตัวนะครับปลาแรดยิงไม่ทัน
เดียวเว้ยเนาะ
ฝือเยอะ
ที่บอกให้มึงไปเยอะ
<laughs> เที่ยงเจอปลาครับวันนี้
ยังครับผม
มาทำอะไรนะวันนี้มาลุยป่าไง
เดินลุยป่า
ดูแต่แต่งตัวยังหล่อเลยไหม
โหแหนเต็มขาเลย
<laughs>
นี่แหนไม่ติดหัว
ทำอะไรต้องติดหัวอ่ะ
อืม
ทุกที ถ้าโดนถ้าจับไก่เนี่ยต้องลากลงน้ำเลยเนี่ย
มึงอะไร
พี่ว่าใครอ่ะ
มึงอ่ะ
ผมก็ไม่ได้ว่า
ของ
วันนี้
เปลี่ยนทิ้งไหม
กินอาหารป่าครับ
หันป่า
มากินไก่ กินไก่ไปอยู่บ้านก็กินได้มันไกลไป
มึงสะกิดกูยังติดข้างแสบเลยนะเนี่ย
เจอปลาเพียกไง ปลาแรดเพียก
ตรงนี้ครับ เราได้ไปใส่ อยู่ให้อยู่นาคือเก่า
วิธีเอาตัวรอดในป่านะครับ
เออไปแล้วป่ะ
นี่น้ำร้อนน้ำร้อน
ไม่ใช่โจกัญชานะครับ
<laughs> ฟืด
ตักเอามือมาลองดิร้อนป่ะดูนี่ร้อนไม่ร้อนดูฟัน
วันโกรเลยครับผม
เราก็เผาไปเลยครับ
อันนี้เราในติดกาแฟเนี่ยดูแล้วเนี่ย
เพราะว่าเรามาเราต้องช่วยกัน ความสะอาด
เก็บทำความสะอาดนะครับ
นี่ป่ะคนที่เผาป่าเนี่ย
นั่นแหละ
<laughs> โดนแล้วครับผม นี่ ดูครับ ใหญ่อยู่ครับประมาณ2 โลกว่า ต้องลงต้นไม้นะครับตอนนี้อยู่บนต้นไม้ดู สูงอยู่ครับ นู่นนะครับยิงประมาณ เกือบ30 เมตรนะครับ เกือบกิ่งไม้ครับผม ยิงกระโจนเลยเข้าหัวพอดี โอเคครับโดนแล้ว ยิงเข้า นี่ครับ ดูแผล เข้าตรงนี้ครับ ทะลุฝั่งนี้ ใสสวยครับผม น่าจะมี2 โลกว่า อ้วนตับ เหนื่อยครับอยู่บนต้นไม้นู้น น้าโต้งอยู่นู่นครับ ไม้โคตรสวย วันนี้นึกว่าจะแห้วแล้วครับไม่แห้วครับผม ใสสวย นี่ครับกับลูกดอก สองเงี้ยงครับปอปลา ที่พี่ปอให้มานะครับ แจ๋ว ขอบคุณครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ยศนะครับ เฝ้า ปลาแรดนะครับ วันนี้พี่ยศได้ยิงบ้างยังครับผม
ยิงเงาน้ำไปแล้วครับ
ยิงเอาน้ำโอ้โห น้าโต้งอยู่ฝั่งนู้นนะครับโน่นครับ โอ้น้าโต้งนะครับ น้าโต้งเจอบอกว่าหน้ามัน ตัวโตอยู่เหมือนกันนะครับปลาแรด ยิงไปแล้วไม่สถาน เกล็ดมันหนานะครับ ลมค่อนข้างที่จะแรงครับ วันนี้เราก็จับคู่มากับ นี่ครับปืนช่างต้นสะพานแดงนะครับ ลำลักอีกหนึ่งลำครับผม ไม้ชิงชันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักไปสอบถาม ที่ Facebook ช่างต้นสะพานแดงได้เลยนะครับ นุ้งของพี่ยศก็ใช้ ปืนช่างต้นสะพานแดงนะครับนี่เจ้าสิงห์ดำนะครับ
หลักคนละ
ของพี่ยศเป็นไม้มะลิดนะครับ รางเป็นไม้มงคล นี่ชักเท่าไหร่พี่ยศ65ใช่ไหม
พลัง65
พลัง65แต่ไปเพิ่มขนาดปีกเอานะครับ ปีก 55บันเทิงครับผม
55
ก็วันนี้นะครับ ไม่รู้เราจะ ได้ตัวหรือเปล่าก็ขุดกันไว้ครับ มีก็ได้ยิงไม่มีก็ไม่เป็นไรครับมาเอาบรรยากาศ สนุกสนานกันไปครับผม ติดตามรับชมครับผม ผมกับพี่ยศเดี๋ยวส่งผลงานให้ชมครับ
ใหญ่มันฝายปลายบ่อที่เราเคยไป
ใช่ น้ำดีมากนะครับ แต่น้าต้งไม่เจอตัวใช่ไหม
ไม่เจอ
สีเขียวเรียกคุณแม่ ตอนนี้พวกเราหลงป่าขอกัดออกป่าด้วย
น้ำดีมาก
ช่องนี้ ก็มีช่องนู้นช่องนึง
ปลายังไม่มีตัว รอลุ้นต่อไปครับผม
ก็ไปเลย
เอาน้าหลงมาจากไหนครับเนี่ย
มีอะไรครับตรงนี้มีอะไรครับ
มีอะไรดีครับอาจารย์โต้งตอนนี้น้ำมันใสดีแค่นั้นเองครับ
ตรงนี้มีอะไรดี ไป
ดู
เรายังไม่ถึงที่หมายต้องไปต่อ เช้ามาคนเดียวโคตรวังเวง
ก็ตอนนี้เราเข้ามาข้างในกันนะครับ พี่ยศอยู่ต้นนู้นนะครับ ผมอยู่ต้น ก่อนถึงครับน้ำค่อนข้างที่จะใสนะครับ ดูวันนี้น่าจะขุดแห้วกันอีกแล้วครับผม
เวลาออกทริปแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้นะ
โอ้
ถ้าเรามากันเองไม่ใช่ สุดยอดนะ
โอ้โห
นกน้อยทำรังแต่พอตัว
ดูครับ หมายอย่างสวย ไม่มีปลาให้เรายิงวันนี้ นี่มันเป็นวันอะไรครับพี่ยศ
วันไม่ทำบาป
วันไม่ทำบาปไหม แทบทุกวันนะพี่ยศนะไม่ทำบาป
ปล่อยปลา
ปล่อยปลา เดินเดินไปคึมงึมคึมนะ สงสัยวันนี้ จะเหงากันครับผม พวกเรา ก็ตอนนี้เราย้ายเข้ามาหมาย อีกหมายนึงนะครับ เป็นสามแยก เข้าอีกบ่อนะครับ เป็นทางระหว่าง เชื่อมบ่อต่อบ่อนะครับ วันนี้เราก็จะขุดกันจนกว่าจะเจอนะครับ อากาศดีน้ำสวยแต่ว่ายังไม่เจอปลานะครับ อันนี้เราก็ ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับ มันก็จะตอนยิงก็จะอาจจะไม่เห็นนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ ผมก็มือใหม่นะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะๆทุกท่านด้วยนะครับ ไปติดตามรับชมกันนะครับ วันนี้ เราก็นี่ครับ ปืนศูนย์ ช่างต้นสะพานแดงนะครับเหมือนเดิมนี่ ผมเพิ่งทำสีมาใหม่นะครับ 2K เคลือบแก้วเลยครับ ไม้ชิงชันนะครับ ดูลาย โอเคครับผมไปติดตามรับชมกันครับว่าจะ ได้ตัวไหมวันนี้ ไปครับนี่เราย้ายมาบึงไหนครับพี่ยศ
บึงอะไรวะชื่อบึงอะไรนะ
ลืมแล้วลืมแล้ว
อะไรแดงๆอะไรทั้งอย่าง
บึงบัวแดงบึงบัวแดง
บัวแดง
บึงบัวแดงครับ บึงบัวแดง ท่าลาน
ท่าลาน อำเภออะไรนะ บ้าน
อันนี้มันน่าจะเป็นท่าหนอง
หมอ จังหวัดบุรี
ไม่รู้มีตัวเปล่าครับ
ไม่รู้
แต่ผมว่าน่าจะมีโด
เฝ้าเลยพี่โต้งเดี๋ยวผมดิ
ใช่ป่ะ
เออมันใครมาช่าง รอมันขึ้น <laughs> ดูก็รู้ดูบนสะพานก็รู้ ไอ้ที่ยืนบนสะพานน่าจะไอ้ตำรวจ
คนที่เราเจอนั่นแหละ
ใช่แต่มองหาตำรวจไม่เจอ
<laughs>
ถวายขึ้น
แหมบรรยากาศโคตรดีเลยครับผม นี่มีสายน้ำล้นครับ เราไม่รู้ว่าเขาให้ยิงหรือเปล่านะครับ เราก็ยังไม่กล้ายิง เดินสำรวจดูครับ เดี๋ยวรอถามเจ้าถิ่นแถวนี้นะครับว่าเขาจะให้ยิงไหม ไม่ให้ยิงเราก็กลับนะครับ
แต่ยังมีคนตกปลานะ
มีคนตกปลา มีคนหาอยู่
อืม
น่าจะหาได้นะ
อืม
แต่บรรยากาศดีมากเลย
อืม บรรยากาศสวยหรูมาก บรรยากาศดีมากเลย
ย้ายมาบนสะพานนะครับผม
ก็ผ่าน
เป็นไงครับตั๊กวันนี้
ขุดครับ มัน
มัน ขุดหน่อย
ขุดหน่อย
ไหนโชว์ปืนหน่อย นี่เจ็กหนุนนะครับสั่งกี่เดือนเนี่ยตั๊กอ่ะ
ท้อ
ท้อเลย โอ้ นี่สั่งมาเท่าไหร่ครับตั๊กเนี่ย
สั่งมาที่จริง10,000ครับ
10,000
เจกลดให้เหลือ95
95
แต่คิวนานหน่อย
คิวนานหน่อย
เจกบอกใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้ว ใกล้จะเลิกทำแล้วครับผม
ผมก็ใกล้แล้ว
โชว์ปีกนะครับ โอ้โหนี่เป็นไงของจริงมันต้องมีสัญลักษณ์อย่างนี้
เล่นต้องเล่นในเต็มระบบ
นี่
โรคจิต
มีใครเหมือนผมบ้างอะ
เอาอาจารย์ยศอะ
แหม ใจไม่ถึง
ยิงแม่งเลยนี่
พันนั้นอ่ะพันตอนนั้นอ่ะ
โดนครับโดน
นี่เขาออกมานี่แล้วนี่ มาสาหร่าย มาสาหร่าย เนี่ยมาอันนี้แล้วเนี่ย นะ
นี่มานี่แล้วเนี่ยต่อเนี่ย
มานี่แล้วมันพันนะ
พี่
มันพัน มันอยู่อะอยู่ครับแต่มันพัน นั่นแหละให้มันวิ่งออกวิ่งออกว่าไม่รู้ มันมาพันนี่อันนี้ติด
เนี่ยมาพันขาเนี่ย
ว่าอะไรพี่
รอครับรอครับ
เป้าเราได้ โอ้โหมันพันเยอะระวังขาดนะ
ระวังขาดนะพี่
ต้องใจเย็นนิดนึง
ไปนะ
ค่อยๆเขี่ยไล่ตรงนู้นก่อนนะตั๊ก ตรงนี้ระวังเดี๋ยวเราว่าหน้าทิ่ม
มันเป็นทางมันตรงๆเลยนะ
เขี่ยสาหร่ายออกไป ปลาแรดครับ นั้นเลยโคนมั้ง
ปลาลงน้ำเว้ย พี่
น่ะ
อยู่
อยู่ นั่นแหละโผล่หัวแล้ว
ไหน
น่ะ
ต้องซ้ำไหม
ซ้ำไปเลยซ้ำแล้วก็ดึงขึ้นสองเส้นอ่ะ จูนซ้ำได้แล้วดึงขึ้นสองเส้นอ่ะ นั่นแหละดึงขึ้นพร้อมกันสองเส้นเลย
มันหนุบเลยยศแถวป่ะไม่แถวมาซ้ำเขาหน่อย
นี่มึงขอเขาจับปลาทีนึง
พี่ปล่อยสายพี่เลยเดี๋ยวผม
ได้ครับขึ้น
สายเราเท่าไหร่กี่ปอนด์
80
อ๋อ80ดึงมาเลย นั่นแหละโอเคเลย พี่ปล่อยสายนู่นเลยโอเค
คือไม่ได้พันกระบอกเลย อันนี้พันตายเลย แต่อันนั้นต้องพันกระบอก
อุ้ยใหญ่อยู่นะนี่
เอามันมาข้างนี่เหรอ
นี่ อุ้ย
ครับซ้ำให้พี่เขาครับ
สายสวยโอ้โหมือซ้ำเลยอ่ะ
ไม่ยิงแหละได้เหรอ
ตัวนี้หลัก2 โลกว่าร่วม3 โล
ฮะ
โอ้พี่มันเล่นอะไรก็ไม่รู้
นี่ไงโชว์เขาดิโอ้
มือซ้ำครับมือซ้ำเจ้าของปลายังไม่มา
มาครับพี่เจ้าของปลาขออนุญาตถ่ายคลิปลง YouTube หน่อยครับผม มาแล้ว
แกปลดสายตักปลดสายให้พี่เขาดิแล้วก็ได้ม้วนไปทีเดียว ปลดสายออก โอ้ยนู่นก็ยิงสนุกเลย
ใหญ่เนี่ย
2 โลร่วม2 โลกว่า
พอ กับตัวที่หนูยิงอ่ะ
แต่ดูอันนี้จะหนักกว่านะ
อันนี้จะสมบูรณ์หน่อย
มันสมบูรณ์ไง
ใช่
เห็นพี่ก็เล็งอยู่พักแล้ว
โอเคหมุนได้เลยครับ
ค่อยๆเธอขึ้นมานะ เขาเล็งอยู่พักหนึ่งแล้ว
เขาเฝ้าจนได้ครับ นี่ดูสาย
ระวังรถหลังนะตู นี่
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ
นี่พี่ตั้งแต่มานี่ตัวแรกเลยใช่ไหมที่จะ
ใช่
โอเค
อนุญาตยิงต่อ
มาแล้วครับนี่ เจ้าของปลามาแล้ว
นี่แจ๋ว
เนี่ยแจ๋ว ต่อเลย